ล้อฟิงเกอร์บอร์ดหลุดออกจากแบริ่งแบบเนี้ย เราจะแก้ยังไง ถ้าเป็นล้อที่มันมีความนิ่มนะพวกแบบ 55 ชอดีหรือว่าเป็นพวกตระกูลชอ A อ่ะ มันก็จะมีความนิ่มมันแบริ่งมันก็จะหลุดได้ง่ายกว่า เพราะว่าตัวล้อเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นมันทำให้หลุดได้ แต่ถ้าเป็นล้อที่เป็นตระกูลแข็งแบบ 60 65D ขึ้นไปแบบนี้ล้อจะมีความแข็งแบริ่งก็จะหลุดยากได้ยาก การถอดแบริ่งถอดเข้าถอดออกแบริ่งบ่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวล็อกแบริ่งอ่ะมันสึกออกไปนะ อย่างแรกเลยครับ ให้เราเตรียมกาวนะ ไม่ว่าจะเป็นกาวอะไรก็แล้วแต่ อย่างเช่น อันนี้ก็จะเป็น กาวติดรองเท้านะ มันจะมีความเหนียว หรือว่าจะเป็นพวกกาวร้อนแบบนี้ กาวผมใช้อยู่จะเป็นกาวอีพ็อกซี่ มันจะมีความแน่น จะทำยังไงพี่ เดี๋ยวกาวมันจะติดแบริ่งหรือเปล่า ทีนี้มันมีวิธีอยู่ว่าจะทำยังไงไม่ให้กาวพวกนี้มันไหลเข้าไปในแบริ่งนะครับ ถ้ามันหลุดเนี่ย มันจะหลุดในลักษณะนี้ ถ้าเป็นแบริ่งแบบเปิดเนี่ย ถ้าเป็นแบริ่งแบบเปิดนะ ล้อมันจะหลุดออกมาจากนอก truck แบบนี้เลย แต่ถ้าเป็นแบริ่งแบบปิดเนี่ย ล้อมันจะค้างอยู่ใน truck แบบนี้ อย่างแรกอะไม่ต้องตกใจไปถอดอะไรออกมานะ ถ้ามันหลุดแล้วก็ปล่อยให้มันหลุดในลักษณะนี้ไปเลย ให้เราลองหาแผ่นอะไรก็ได้มาวางรองไว้แบบนี้ก่อนนะ และหลังจากนั้นนะให้เราลองซ้อมกับน้ำเปล่าก่อน ให้เราหยดน้ำมา ลงบนอ่ะเก็บไว้แบบนี้นะ ให้เราใช้ไม้จิ้มฟันแบบนี้ ค่อยๆแตะค่อยๆแตะน้ำให้น้ำเนี่ยมันติดไม้จิ้มฟันแบบนี้ ติดแบบบางๆเลย แล้วเราก็มาแตะแตะบนแบริ่งแบบนี้ เห็นไหม ตัวแบริ่งมันก็จะมีหยดน้ำเนี่ยไปเกาะอยู่ประมาณแบบน้อยๆแบบนี้เลย ใช้ไม่เยอะครับ ใช้ล็อกพวกนี้ใช้ไม่เยอะ เนี่ยให้น้ำมันแตะๆให้มันแบบให้มันเป็นเม็ดน้ำบนแบริ่งลักษณะแบบเนี้ย แค่นี้พอ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มเข้าใจแล้ว ถือว่าผ่านทีนี้เช็ดน้ำออก แล้วลองไปใช้กาวจริงดู กาวลงออกมาบนนี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ให้ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้ม ตัวกาวเนี่ยมันจะมีความหนืดกว่าน้ำ มันจะทำงานง่ายกว่าน้ำอยู่แล้ว เอาไม้จิ้มฟันแตะๆเนี่ยนะ แล้วก็แตะ ขึ้นมาบนล้ออันนี้ เห็นปะมันจะเป็นหยดน้ำเล็กๆอยู่บนแบริ่งอันนี้ ให้เราแตะ แตะสัก3จุดให้ทั่วๆแบริ่งนะ ก็อย่างที่เห็นตัวนี้มันจะเป็นแบริ่งล็อกจากด้านนอกนะ ก็คือแบริ่งล็อกจากด้านนอกเราก็ หาด้านใส่ของล้อให้ถูกต้องนะ แล้วก็กดเข้าไปเลย กดเข้าไปทั้งที่กาวยังนี่กาวเราแตะนิดเดียวพอนะ เพื่อไม่ให้กาว เพื่อไม่ให้เนื้อกาวอ่ะมันปิ้นออกมาจากด้านข้างล้อ ส่วนแบริ่งล็อกแบบปิดเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ ทำเหมือนเดิมเลย แต่ทีนี้ไม่ต้องเอาล้อออกนะ ให้คาล้อไว้แบบนี้เลย ให้เอากาวแตะ แตะ แตะ แตะแบบนี้ ให้มันแบบว่าเป็นหยดน้ำบนแบริ่งแบบเนี้ยใช่ไหมสัก 2-3 จุด แล้วเราก็จับล้อเนี่ย ดันเข้ามาเลย เข้าล็อกมาแล้วเนี่ย ทีนี้ก็รอให้กาวมันแห้ง ไม่ว่าจะใช้กาวอะไรก็ควรจะรออย่างน้อยสักชั่วโมงหนึ่งให้กาวมันเซ็ตตัว แต่ถ้าเป็นกาวร้อนแบบเนี้ย ก็แทบจะพอกาวแห้งแล้วก็เล่นได้เลย ลองแตะน้อยๆก่อน ถ้าแตะน้อยๆแล้วยังหลุดอยู่เนี่ย ก็ลองเพิ่มปริมาณไปเรื่อยๆแต่แนะนำว่าให้ใช้น้อยๆก็ได้แล้วหลุดก็ใส่ใหม่ เพราะว่าถ้าใส่กาวเยอะไปเนี่ย ตัวกาวมันจะฉ่ำเกินไป ทีนี้ระหว่างที่เราลูดเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้มีกาวเนี่ยซึมเข้าไปในแบริ่งและทำให้แบริ่งอ่ะ มันโดนกาวแล้วมันจะตายได้ แล้วพอกาวมันแห้งแล้วมันก็จะกลับมาเล่นได้แล้ว ก็ค่อนข้างแน่นหนานะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ถ้าใช้กาวได้เหมาะสมอ่ะ มันจะแน่นหนาเลย ประมาณนี้นะ นี่ก็เป็นวิธีการซ่อมหม้อข้าว แต่ถ้าเกิดแบบใครมีปัญหาหรือว่าสงสัยอะไรก็ ทักข้อความมาถามได้เลย ก็ยินดีให้คำแนะนำนะ ลองไปซ่อมกันดู